I want nobody but you.
สวัสดีครับ วันนี้ ตอนเย็น 5 โมงแล้ว นี่ครับตายัน สวัสดีครับตายัน
สวัสดีครับ
ยันอายุ 72 ปีครับ วันนี้พามาชมดูที่คอก ไหนแม่ไหนครับที่ว่าคลอดใหม่ๆ
เนี่ย
เดือนหนึ่งแล้วที่ผมไม่ได้แม่นี้เหรอฮะ
แม่เนี่ย
โอ้ ได้เพศเมียด้วย
เมีย
สุดยอดอ้าวมาขี้ใส่ด้วย
แกบใส่ตลอด
โอ้โห ใส่อะไรไว้นะตา
แกบตอแกบลง
ลูกอะไรครับลูกอะไรลูกสาวเขาเนี่ย แม่พ่อเขาอะไรฮะ
พ่อมันสมเทียมไหม
ผสมเทียมของห
หมอ
มอติ๊กใส่อะไรให้ครับ
ก็ ใหม่ๆก็ว่า มันไม่จำไม่ได้ตัวไหนว่าตัวนี้ราคา1,500เราก็ว่า
หนานะครับหนานะครับ
เขาก็เถียงว่า500
ได้ ครับ มุมภาพเลย นี่ครับที่ผมบอกว่า สะอาดสะอ้านมากแล้วก็ตาใช้อะไรนะฮะ
แกบใจ
แกลบใส่นะครับแล้วตอนเช้าก็
แกบใจก็เอาตอนเช้าขนตะขี้ออกถ้ามันบางก็ แกบโหลน
ตัวนี้ พ่อของฝูงนะครับที่ตาซื้อมา
ตัวโน้น
อ๋อตัวนู้นตัวนี้ วันนี้ก็แดงทั้งโอ้โห มาเริ่มเทิมเลยมาแค่เดือนเดียวนะครับเปลี่ยนเยอะ เลยนะครับ อันนี้ ลูกเลยนะครับตาลูก HK เนาะ
โอเค
HK นะ โอ้ย สูงเยอะนะครับทุกคนดูผมมาดู นี่ครับดูนี่ครับ
ตอนนั้นยังเล็กอยู่
นะครับสูงประมาณ เกือบ140แล้วนะตานะ
น่าประมาณนั้นนะ
เกือบ140แล้วครับเนี่ย อายุน่าจะเท่าไหร่ครับอายุเท่าไหร่ฮะ
ขวบเศษ
กว่าเนาะ
ประมาณนั้น
ตอนนี้เหลือเท่าไหร่ครับตาเป็น10แล้ว เอ้ยเป็นเท่าไหร่นะตา
ตอนนี้เหลือ6 7 ตัวเท่าตัวเล็ก
7 ตัวกับตัวเล็กนะครับตัวเล็กได้ลูกสาวด้วยนะครับโอ้โห
ลูกสาว
แล้วตาไปปล่อย ที่ว่าแปลงของตาเท่าไหร่21ไร่ครับ
27 ไร่
ตาไปปล่อยกี่โมงอ่ะออกไปกี่โมง
ก็ โมงก็กว่าก็ไปแล้ว
โมงกว่าๆก็ไปแล้ว
ไป
อ๋อ
พอ บ่าย 2:30มันไม่อยู่แล้วกลับบ้านอย่างเดียว
แล้วนมเขาดีไหมครับตา
ก็ดีนะ
นมดีด้วยนะครับเนี่ยครับแล้วก็ไม่
ลูกยังไม่ได้เดือนนะ
คือ เขาคลอดออกมาแล้วเนี่ย ไม่โทรมเลยเนาะ
ไม่ส่ง
แม่เขาไม่โทรมเลยนะครับ
ก็คือมัน
นี่ครับ
กินสมบูรณ์นะ
ผมว่าส่วนมากหมอติ๊กเขาจะใส่ HK ครับ สวยนะหนักลึกด้วยนะขาแข้งนี่โอ้โหยังไม่
500
ถึงเดือนเหรอฮะ
วันที่27นะได้เดือน
อ๋อวันที่27ได้ถึงเดือน
27วันนั้นผมไปหาหมอ พอไปหาหมอกลับมาคืน 5 ทุ่ม
ครับ คลอดเองด้วย
คลอดเอง
คลอดเองโดยธรรมชาติโดยไม่ต้อง
ไม่ต้องช่วยอะไรเลย
ช่วยอะไรเลยนะครับ โอ้โหแต่ว่าไม่ถึงเดือนนะ หนาพึกเลยนะครับหนาเลย
วันที่ 27ได้เดือน
ขานี่ได้หมดเลยนะครับดูนะ บอกเลยยังไม่ถึงเดือนนะครับอีกประมาณสักวันพรุ่งนี้เนาะ
พรุ่งนี้26ปะเลิน27ปะเลินในเดือน
วันพรุ่งนี้ เมื่อเลยวันที่27นะครับได้วันออก ให้วันลอยกระทงพอดีเลย
นั่นแหละ
นี่ แล้วก็แมลง ไม่ค่อยมีนะตาเนาะ
มัน
ตาฉีดแมลง
ฉีดยา ฉีดยากันยุง
เหรอแล้วฉีดยังไงครับทุกวัน
ก็ ดูอาการตอนเย็นนะถ้าหากมันมีเราก็ฉีดไม่มีเราก็ไม่ฉีด
อ๋ออันนี้ก็มีเยอะแต่ไม่มีเยอะเนาะไม่ค่อยมีเท่าไหร่
ไม่ค่อยมีเพราะ
ไม่ค่อยมี
มันธรรมดาถ้าไม่มีน้ำอย่างเนี้ยมันจะ ไม่ค่อยมียุงมันมีน้ำฟักไข่
ครับ
น้ำนั่นเนี่ยเยอะ
อ๋อ ตรงนี้นะครับด้านติดกับคลอกเนี่ยก็จะเป็นคลองเนาะ
มันเป็นไอ้เขา
เป็นแอ่ง
เป็นแอ่งดันดินมา
เขาดันนะครับแล้วก็จะมีน้ำขังนะครับ
น้ำมันขังทีนี้ไม่ยุงแต่ข้างคอกเรา
แต่ผมชอบอันนี้ครับของตาเขาดูแลดีมากเลย
ก็หญ้าผ้าหญ้าให้หมด
ครับ
มันจะไม่มีที่อาศัย
แล้วก็ ปิดมิดชิดเลย <laughs> ปิดมิดชิดเลยนะครับ
กลางคืนกว่า
ของผมนี่ <laughs> ที่ข้อผมนี่โอ้โหมันเดินเหยียบแล้วมันก็โบนะฮะยุงก็เข้าเต็มเลย
เราต้องดูช่วงบนนะช่วงล่างไม่เป็นไร
อ๋อช่วงล่างไม่เท่าไหร่ใช่ไหมครับ
ลงเข้าช่วงเนี้ยเข้าช่วงบนนี่ตรงนี้
อ๋อพระเอกแล้วก็เดินมาหาตลอดเลยเนี่ย
ก็จะสู้แมงวายแล้วเอาเห็นจะสู้อยู่ตรงนั้น
จะสู้แล้ว
จะสู้แล้วล่ะ
ว้า
สงสัยจะต้อง
เดี๋ยวมารอลุ้น
ช่วยเวลาขึ้นทับต้องช่วยมันถ้า
ประคองไง
ประคองเพราะมันไม่เคยเลย
ครับ อ้าวแล้วหนูไม่กลัวเหรอลูกตัวเล็กไม่กลัวเหรอ
โอ้โหไม่กลัว
ไม่กลัวเลย นี่ครับอันนี้ลูกตัวไหนครับตัวนี้หรือว่า
ไปไหน
เนี่ยตัวแม่แดงเล็กเนี่ย
นั่นน่ะแม่ มันยืนนั่นนะ
ฮะ
แม่มันยืนนั่น
แม่ขาวหน่อยนะ
แม่ขาวนะ
อ้าวแต่แม่ขาวเลยลูกออกมาแดงโบ๊ทเลย
นั่นแหละ
โอ้โห ส่วนมากหมอติ๊กเขาจะผสมให้ทั้งหมดเลยนะครับหมอติ๊ก
ทีนี้มันลูกไอ้ลุง
อันนี้นะ
โน่นตัวโน่นนะ
อ๋อตัวนี้ จะลุงนะครับลูกจะลุง
นี่ก็ลูกไอ้ลุงนะ
นี่ธรรมชาติของแม่วัวนะครับเขาก็จะ
อีนี่
เลียให้มันแห้ง
เป็นพี่สาวของตัวเล็กอะ
กระตุ้นนะครับกระตุ้นในการกินน้ำนมกินนมนะครับก็จะเลีย โอ้โหนี่ใช้ได้เลยครับ เมื่อกี้นะครับตอนที่ผมออกมาจากข้อผมจัดการฉีดยาพยาธิให้กับเจ้าไมเคิล ไอพ่อคุมฝูงครับ
มันไม่ได้ให้หมดติ๊กเข้ามาฉีดยาสักหน่อยนะ ไอ้จะไปโหดดิลูกแขนหลุด บอกเดี๋ยวแขนหลุด
ให้จับด้วยนี่
จะไปห้อย
โบ๊ทเลยนะครับตัวนี้ ถ้าผมมาเอานี่ตาจะปล่อยไหมตัวนี้
ไม่ปล่อยไม่ปล่อย
ไม่ปล่อย
ต้องตุนให้ได้สัก10แม่
<laughs>
ไม่ปล่อยแล้ว ตุนให้ได้10แม่
ตัวนี้ได้สัก10แม่นะครับ
เพราะจะขยับไปไล่ไว้แล้วทีนี้ว่า
รู้สึกว่านางจะห่วงลูกด้วยนะ
อย่าสิ
นางจะห่วงลูกด้วยนะใช่ไหมตา
เดี๋ยว พอได้หัว
พอได้นะห่วงลูกอยู่
แม่นอนที่โน่นเราจะออกเมื่อไรไม่รู้
กลิ่นแปลกๆแม่นี้ใกล้แล้วนะ
ใกล้แล้ว
ดูนะครับ
เราจะคัดแยกคอกตรงนี้เนี่ย
ครับแยกตาเขาก็แยกแล้วให้ของเดี่ยวนะครับก็ ลดการกระแทกหน้าตาเนาะ
มันอยู่ตัวเดียวมันจะออกมันได้ไงเนี่ย
อยู่ตัวเดียว เวลาคลอดก็คลอดง่ายด้วย
แต่อีตัวเนี้ยถ้าออกแล้วไม่ต้องไปช่วยมัน
แม่นี้นะครับ
ให้ลูกกินนมเองอะไรเองหมด
แม่ชื่อแม่อะไรนะ
สวย
แม่สวย ที่ฟาร์มผมคอกผมก็มีแม่สวยเหมือนกัน
10 ปีแล้วนะเนี่ย
สีขาวด้วย 10 ปีแล้ว โอ้โห
ตั้งแต่รุ่นฝั่งลูกมิตรวัดห้วยสองแล้วเนี่ย
ครับครับ
10 ปีแล้ว
10 ปีแล้วนะครับ คอกตาสะอาดมากเลยนะครับแล้วก็มีกางมุ้งนะครับ กางมุ้งนี่ครับก็สะอาดตอนเช้าตาก็จะทำการ
ตอนเช้าก่อนสว่างครับเรียบร้อย
เก็บ เรียบร้อยเอาไปตาก
โน่นตากโน่นขายอีก
ที่ลานแล้วก็ขาย
นั่นแหละตากก่อน
มีคนมาจับจองตลอดเลยไหมตา
โอ้โหออกไม่ทันนะทีเนี้ย
เหรอ
นี่เขาว่าบ้านหลังคานี่เขาว่าอีกรอยเนี่ย
แต่ทำไมไม่มีใครไปเอาคอกผมเลยเนี่ยตากไว้งั้นอะ
ไม่รู้ดิ
ไม่มีใครบอกมั้ง
มันยังไง
<laughs> ที่คอกผมนี่ก็ตากไว้เยอะเลย
อีเหม่อไปวันนั้นก็10 ลูก20 ลูกมันมาเอาตลอด มันเข้ามาดูแล้วมันว่าทำ
แต่ของตามันได้เพราะว่ามันมีแกลบด้วยไง
มันทางกะปีอะเหมือนซื้อทางกะปี ทีนี้จะให้คนอื่นก็ต้องบอกกันก่อน
ใช่ใช่อันนี้นะครับ สวยๆเลยวันนี้ครับ ก็ พอดีนะตาเนาะ
แต่ก็
10 ตัวนี้ก็พอดีเดี๋ยวไม่เกินเดือนมั้งตัวนี้ครับแม่สวยเนี่ย
ของมันเกินเดือน
ไม่เกินเดือนก็จะได้11ตัว นะครับ ก็
นอน
ดูสะอาดสะอ้านนะ สะอาดสะอ้านทุกตัวแล้วนะครับ ดูง่าย
หัวจะเมื่อไรเราเนี่ย แต่อีแม่นี้ถ้าออกลูกก็ดุเหมือนกัน
อ๋อแม่สวยถ้าเกิด
เด็กเข้าไม่ได้ หัวถ้าพ่อเลี้ยงเลี้ยง
มาเกิดคลอดแล้วก็จะ ดุนะครับ ก็มีแมลงมียุงแต่ว่าไม่เยอะนะครับไม่เยอะ
ไม่เยอะ
สะอาดสะอ้านด้วยนะครับ โอ้วันนี้ก็ขอบคุณตามากเดี๋ยวผมมาอัพข้อมูลเพิ่มเติมอีกเพราะว่าผมไม่ได้มาเดือนหนึ่งแล้วเนี่ย เจ้าตัวนี้เป็นเดือนละนะครับ โอเคครับตาสวัสดีครับตา
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
I want nobody but you.